บ้านในฝันหลังนี้เป็นใครก็อยากได้ไว้ครอบครอง วันนี้เราพามาพบกับบ้านเดี่ยวสุดหรู โครงการ Signature Perfect Masterpiece แจ้งวัฒนะ ทำเลดี เดินทางสะดวก โครงการระดับ Luxury บ้านเดี่ยวสุดหรู2ชั้นหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่าง built-in และต่อเติมทั้งหลัง ขนาดที่ดิน 113.2 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 330 ตารางเมตร 6 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ เหมาะมากสำหรับพักอาศัย และทำเลตรงข้าม SISB Singapore International School นนทบุรี ยิ่งทำให้การเดินทางมีความหลากหลายและสะดวกมากขึ้นนะ แบบบ้านมีพื้นที่ใช้สอยมากถึง 330 ตารางเมตร แบบบ้านมีกระจกบานใหญ่รอบตัวบ้าน ข้อดีคือแสงจากภายนอกจะส่องเข้ามาในตัวบ้านได้อย่างทั่วถึง เริ่มจากทางเข้าบ้านสามารถจอดรถได้ 2 คันสบายๆ ประตูเข้าออกได้ 5 ทาง ชั้น 1 เมื่อเข้ามาเจอพื้นที่ห้องโถงใหญ่ มีทั้งห้องโซน Living Area โซน Dining Area มีห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุ และมีห้องอเนกประสงค์ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องออกกำลังกายได้ ส่วน Service Area จะอยู่ฝั่งทางด้านหลัง มีทั้งห้องครัวฝรั่งและห้องครัวไทย ซึ่งจะแยกกับพื้นที่ส่วนตัวกับคนในบ้าน รวมทั้งยังมีห้องแม่บ้านและห้องน้ำที่แยกเป็นสัดส่วนเรียบร้อยดี ชั้น 2 ของบ้านจะเป็นส่วนของห้องพักผ่อน ห้องพระ และห้องนอน เมื่อขึ้นบันไดจะเจอกับพื้นที่ Family Living Area ก่อน ซึ่งจุดเด่นของบ้านหลังนี้คือ มีพื้นที่สีเขียวรอบบ้าน มีน้ำพุตามฮวงจุ้ย มีซุ้มนั่งเล่น ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย สดชื่น และอีกหนึ่งข้อดีของบ้านหลังนี้ จะสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้ทุกห้องนอน ส่วน Master Bedroom มีอ่างอาบน้ำและห้องน้ำในตัว สถานที่สำคัญใกล้เคียง SISB Singapore International School นนทบุรี เมเจอร์ฮอลลีวูดปากเกร็ด โรบินสันราชพฤกษ์ โลตัสนอร์ทราชพฤกษ์ เซ็นทรัลพลาซาแจ้งวัฒนะ อิมแพคอารีนาเมืองทองธานี โรงพยาบาลปากเกร็ด นับเป็นทำเลที่มีศักยภาพ ถนนหอการค้าไทย ทำเลระดับ luxury ที่จะพุ่งแรงมากๆในอนาคต ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เหมาะแก่การพักอาศัยมากๆ หากใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจ อย่าลืมคอมเมนต์มากันนะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อ คุณลี 082 558 4584 Line ID @thpropertyinvestor.